แต่แตวนี่แหละอยากลูกแล่นหันแล่นนี่อยู่
เนาะ
<laughs> มาแต่ในบ้านแต่เช้าพู้นเพิ่นว่า
เขาว่าเอ้ยแต่ไปซะเด้ว่าคือสมอยอยู่ค่ะ อากาศมันหนาวเนาะมันลม
แบบว่าลูกเพิ่นบ่ค่อยอยู่มีแต่อยากไป
โอ้ย
ไปตลอด
โอ้ยยัง
โอ้
อย่าไปจองนะ
เดี๋ยว ไปเอานมให้เพิ่นก่อน
โอ้ย
นั่นนี่นั่นนี่
กระรังนั่นเนาะ อะไรเก็บซ้ำในเก็บอีสางแน่เนาะนี่ สาธุบาทาแล้วบอกว่า สาธุ พ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมากันอยู่วัดสาวแต๋วเนาะมื้อนี้กับทักทายสมัยดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ จากขอให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยทางบ่าวถาก็ได้มาตั้งหน้า ให้ทางสาวมุกเพิ่น เพราะว่าทางสาวมุกเพิ่นกะมื้อนี้ก็ไปซื้อเครื่องซื้อของอีก เมื่อวานนี้ซื้อยังบ่แล้วเพราะว่า กล้วยน่ะต้องไปแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเลย ทางสามมุกกะไปซื้อของมาเฮ็ดบุญนำทางตุพอเนี่ยเนาะ วันนี้ก็ได้เข้ามาหาทางสาวแต๋วเพิ่น ดินทรายดินเฮแล้ว มาครบเป็นที่เรียบร้อยนี่ กล่องบักไง เฮครับพ่อแม่พี่น้องเลย เฮือนซานมันซองทางสาวแต๋ว ถือว่า ช่วงนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า ทางพ่อสร้างเพิ่นก็ยังเฮ็ด โรงเรียนอยู่เพราะว่า อันทางเพิ่นก็เร่งโรงเรียนให้มันแล้ว เพิ่นก็จังสิมาบ้านสาวแต๋ว ทางโรงเรียนก็ยังติด ประตูหน้าต่างอยู่ เฮ้แล้วกองบ้าไง พ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ก็ลมเย็นจ่อยจ่อยพ่อแม่พี่น้องเลยกลับมาลมอีกแล้ว เป็นสารลำพลกันนะ
สมอยแท้
มีสมัยติมิงกันเนาะ
มาเมื่อก่อนว่า มีแต่ทราย มาวันนี้มีเฮพร้อมมาเนาะ
มาไม่เฮมาเพิ่มบ่ทางสาวแก้วบ่สบายดีเด้อทางสาวแก้วเนาะ
สบายดี
โดย
ทางบ่พาพี่น้องเอ้ย
โดย
สงสัยเพิ่นมาเตรียมมาเทอันนี้เนาะ
แม่นแม่น
เทพืช ที่เห็นมาแว่วๆอยู่ทางนี้
อยู่พี่ละ
โอ้ เพิ่นนั่งพิงแดดอยู่พี่เด้ ทางเฮือนเพิ่นมันบ่มีแดด
อ๋ออย่างนี้ทางนี้เนาะ อ๋อ อย่าเด้อกระปูเด้อละ เด้อกระปูเด้อ
คุณย่าเนาะ
สบายดีเด้อทางไอ้แต๋วเนาะ
จ้าเอ๋
ถามเพิ่นไปทางไหนเด้อ บ่สารอย่างมาเบิ่ง
สบายดี
ผักบัวเพิ่นผักบัวหอมมันก็ มีหลายบ่เนาะ
แล้วนั่งกับ
พอบ่ทาสิซื้อเอา บ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีหลายปานใด เย็นเนาะอากาศหนาว จังซี่ สาวน้ำฝนเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
เพิ่นไปทางไหน
จักเพิ่นไปทางไหนบ่เอ้ยเด้อ
แต่สแตลนี่อยากลูกเล่นหันเล่นนี่อยู่
เอาเนาะ
<laughs> มาแต่ในบ้านที่เช้าผู้เพิ่นว่า
เขาว่าเอ้ยแต่ไปซะเด้ว่าคือสมออยู่ค่ะ อากาศมันหนาวเนาะมันลม
แบบว่าลูกเพิ่นบ่ค่อยอยู่มีแต่อยากไป
โอ้ย
ไปตลอด
โอ้ยอยู่จังยังนะ ไป มันทับได้บักละมันทับได้
โอ้
อย่าไปจองนะ
ไปเอานุ่มให้เพิ่นก่อน
โอ้ย
นั่นนี่
กระรังนั่นเนาะ อะไรเก็บซ้ำในเก็บอีสางแน่เนาะนี่ สาดุกบ่าตาแล้วบ่ละ สาน้ำผลเพิ่นจักไปใส่เนาะบาซี มาเบิ่งผักหอมผักบัวเพิ่นอยู่ อยู่จำเนาะ
เนาะ
ฮะ
ให้แม่นอนนอนติ เอออันนั้น
บ่
ให้แม่นอนนอน นอน
ผมตัดบ่ผมตัดบ่ผม ไปการสอบแต่พาเพิ่นไปตัดผมอยู่ไสนี่
ตัดเอง
ตัดเอง
นอน <laughs> นี่มอน
เออ
นั่น
ค่ะ
อะไรเต้งไว้ น่ะ
พอได้เป็นหมู่ได้เนาะ พอได้ปากพอได้เว้าเนาะ หลังจากประตูอยู่น้ำนอกแหละ
ไป
โอ้
ย่า
เพิ่นกะรู้สึกว่าเพิ่นกะ อันนั้นนะ
นี่ดิ
เบ่งอยู่กับตัวเพิ่นเบ่งขึ้น
นี่ลูก
ว่าตื่นตาอยู่ได้
พี่จ้า
เอาบ่นี่เอาบ่ เอาบ่
คุณจ้าอยู่
ทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้าทุจ้า
อ
<laughs> อ่า
<laughs> ได้เพิ่นกินคู่มื้อแล้ว
เอา
อืม
เออฮู้บัดนี้
กินนมทุกมื้อบ่นี่เฮ้ย มันยังบ่ป้านมบ่นี่น่ะ เอ้ย <laughs>
แต่แตวนี่ มีแต่ว่าวุ่นกับลูกบัดนี้
เบิ่ง โอ้กระตูเพิ่นแน่นเนาะ
อยู่กับลูกสองคนบัดนี้
อึบอึบ
อืม
เอามาดำ
เออ
เฮ้ย
เออเอาไหวป่ะโอ้เก่ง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 
อืม
ตบมือนะ
ตบมือตบมือ
ตบมือนะ
ตบมืออยู่
พอแล้ว
อืม
ให้ไหม เออใจเด้อ เอานะ
เฮ้ยเนาะตบมืออยู่ อืม
มันสิตกหัน
<laughs> เนาะ
เอา
พุ่นน่ะ มันใหญ่เพิ่นน่ะสำบาย
เฮ็ดหยังก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่า
อืม
ยากลูก
แม่น ซาบ่ทาแล้วโอ้
ถ้าเอาอัน
ยยากครับ
ถ้าสิเฮ็ดหยังก็ต้องระวังมีแต่มักไปเด้
แม่น สั่งงานลูกบ่ทาแฮงกระเต็ก เห็นหยังก็เก็บกินโลดอันนี้แฮงกระเต็ก เฮ้ยมื้อนั้น
เพิ่นยังน้อยอยู่
จักเก็บกินหยังพากัน สั่นเอาตะพึดตะพือมื้อน่ะ
คาคอบ่
อืม
ระวังเลยเนาะ
เบิดหั้นก็จุฬาก็แพ้แผ่นเพิดโอ้ยเมื่อยเด้
อึบ
แต่เพิ่นยังน้อยแพ้อันแพ้แผ่นเพิดอยู่บ่ตั้งสแต
เดี๋ยวอยู่
อืม
ใหญ่มากแค่นี้
ใช่บ่เดี๋ยวนี้ก็
หมดแต่หึงละ
บ่ได้ใส่เดิน
บ่
อืม
หมดหมด
อืม
เออ
อ๋อ
อืม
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 อาสานั่น
อืม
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 ต้องให้แม่นอน
<laughs> ตึกใจมันแน่เนาะ
เออ
ทอกละ เฮ็ดจะขึ้นขี่ข้อแม่ได้ฮะ หาด
เอ้ย อยู่กับลูกสองคน
ดึง ดึงลงอ่ะ
อืม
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 อืม เออ เออแต่กาวัดอยู่กับประตูเนาะ
เลย
แม่น
ประตูบายมันอย่างงี้
เอ้าอัน มื้อนี้มามื้อนี้คือเห็นนั่นมีทรายแห่มาหึงบ่ได้มาแห่นี่
เลย
มาบ้านนี่บ่
มาไล่มือแล้ว
โอ้มาแต่มื้อเฮามาพุ่นบ่
เลย
อืมเพราะว่าเฮาเมื่อก่อนเนาะ
แม่น อืมอืม
เตรียมเทพื้น โรงเรียนแล้วล่ะบ่บัดนี้
ใส่บ้านประตู
แล้วโรงเรียนบ่ได้เพิ่นจังสิมาดำเนินการของสแตลเนาะ
ตอนนี้ก็คิดแล้ว
เอ๊ะมีหยังอะดิคืออารมณ์ดีแท้ก่อน
แล้วบ่มื้อนี้
ซ้ำซ้ำประตู
เมื่อวานนี่ มีดองบ่เมื่อวานนี่ มีบ่ อยู่ในบ้าน เนี่ยมีดอง
นอนอ่ะนอนตีอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืม
อืม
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 อืมเนาะ
<laughs>
เอ้
โอ้ตามภาษาเด็กน้อยอารมณ์ดีมื้อนี้เฮ้ย
ย เออเมื่อว่ามาอยู่วันโคกเมื่อบ่
เป็นหยังบ่มื้อนี้
ฮะ <laughs>
บ่เป็นหยังก็คือมาอารมณ์ดีแท้ก็มื้อนี้
แต่เก่านี่ลำเลยอันลำเต้ยลำลองแต่เก่าเนาะ
แม่น
ให้นอนนำ
เออให้แม่นอนนำ
อืม
อุ่น
นอนพิงเด็ดเนาะ
อุ่น
อืม
บ่ค่ะรู้สึกว่าค่าปีใหม่ไว้เนาะสแตล มีแต่ยิ้มแต่หัวเนาะ
อารมณ์ดีเด้อเฮ้ยเดี๋ยวนี้ บอก ฮะ
ปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
นอนมาปี
แม่นความเจ้าอยู่ต้อนรับปีใหม่เด้อน่ะ
รถเพิ่นว่านะฮะ
ยังก็เป็นรถหมด
เออ
แต่ว่าเพิ่นดีใจเพิ่นได้อยู่นำแม่จักบ่ ตะกี้ให้มีแต่แม่บ่เอาอะ
อืม
แม่มันมีผู้เอาเด้
นู่นดิเนาะ
เออ
งานโรงเรียนนะตอกปึ้งเนาะ แม่น โรงเรียนกะบ่เกินมื้อนี้เนาะโอเค
มันก็แล้ว
แล้วบ่มื้อนี้ คือว่าทาง พอสร้างเพิ่นว่ามีทาสีพร้อมได้
บ่ฮู้
ได้ยินพอสร้างเพิ่นว่าดอกมันตา โอ้ทาสีให้ขึ้นนี่เนาะให้งามเนาะ
ได้ก็ได้แล้วงาม
โรงเรียนซื่อเนาะ ทาก็งามทาก็
อืม
นาง
ถ้าว่าทาสีเฮาก็ดีเอาไปก็สีอัน
เออ
ปรุงตรงนั้น
อืม
แบบหลังคานี่สีเดียวกับเพื่อนสเตลเลยจ้ะ
งามเลยสีทากันเนาะ
แม่น
คักอยู่
รถเพเหรอวันนี้
เอ้า
อายุ
ยุยุยุ
มาแล้วมาแล้ว นอนลง
จังมุ่งสาวแต่เพิ่นนอนแต่ละมื้อนี่
เก่า
เออ
เออ
อืม
ตื่นก็ตื่นแต่เลิกอีก ให้เพิ่นตื่นสวยเจ้าจังได้เฮ็ดเวียกหลายตอนเช้า
นะ พอ
เจ้าว่า
หัวยังให้กักแท้แต่เบิ่งอ่ะ
ตื่นก่อนอีก
ไม่ตก
เอ้า
เบิ่งหาแขวมีแล้วบ่
เต็มปากแล้ว
เต็มปากแล้ว อืม ตึกๆนะ
เว้าแล้วแต่ว่ายังบ่แจ้งปานใดเนาะ
อืม
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ พี่จานเนี่ย พี่จานมา
เอ้า
เออ
รุดหมอน
จะหายเลยเออ
หนูอ่ะ เอามาก่อน
หัวรุดหมอนแน่น่ะ เออ เอ้าเขาเดียว แม่นบ่
เฮ็ดเอานะนี่เนาะนี่
แม่นอยู่
เอ้ย
โอ้ย
แม่นให้เนาะนี่
เพิ่นเฮ็ดตลกใส่แม่เพิ่น
นี่
พี่น้องเอ้ย
ปูนเนาะทางสาวน้ำผลเพิ่นก็ป้าด
บ่เฮือนสาวปุ่น
จักตูนแน่นะ2 4 6 8 10 12 14 16
คือว่าเฮือนสาวปุ่นก็ต้องรอสร้าง นั่นแน่เนาะ
18 20สิประมาณอยู่2ตูนเนาะ ประมาณอยู่2ตูน2ตูนก็40ซอก ไทยในแต่บ้านสาวแตวนี่มันใกล้โรงงาน เฮาไปเอาปูนเอาหยังก็มันก็
แม่น สบายเนาะ
แม่นสบายนึงมาราคามันก็สิ ถูกกว่าทางบ้านบ่าวทา ทางบ้านบ่าวทามันเป็นสาขาส่งเด้ อันนี้เฮาไปเอาเองก็ได้มันใกล้โรงงาน
เอ้าบัดนี้
<laughs>
เมื่อยเลย
ท่านได้กินข้าวบ่จักอันนี้
กินแล้ว
เอา
กิ นข้าวแล้วบ่เอ้ย
อะ
อยากกินนมบ่จักอะนะ
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
อยากให้แม่นอนนำ
อันนี้นะ
โอ้
เออเนาะ
สมปีแอบแล้วเล็กน้อย
พอ
นอน
กำลังกันนะเนาะ
มันลมมันหนาว
อืม
ติดแม่ได้เนาะแม่ไปทางไหนนี่แม่น เห็นหน้าเนาะนะเนาะ
เลย
ใกล้ชาสิติดแล้วบัดนี้ตะกี้ยังว่าบ่ติดแม่ปานใดติดนะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม แม่
บัดนี้รถแม่อยู่ผู้เดียวบัดนี้ นอนเพิ่นว่า
ดู
โอ้
เออ
ขึ้นขี้ขึ้นโคม
ฮือเน็ตรถได้เหรอ
ว้าว แม่เป็นรถให้บัดนี้
เออเอ้ย
อ๋อ
มันเป็นรถให้
แม่เป็นรถให้บัดนี้ อ๋อ
เฮ้ยเนาะ
ว่าวุ่นเลยบัดนี้ ไปทางใดบ่ได้เจ้าบัดนี้
ต่อ ใหญ่มาอายุ2 ปีกันเนาะ2 ปีบ่สาวแตว
บ่ฮอด
บ่ฮอดครับ
เดือน29เมษายนนี่2 ปี
โอ้เนาะ ที่ว่านั่นอยู่แล้วสัน
ถือว่าใหญ่ไวสมควรเนาะ
แม่น
ว่าโทรศัพท์มันสิแตก
พูน
อืม
โอ้ย
เออ <laughs> โอ้รถเพิ่น
เร่งรถคักแท้นี่
อืม เฮ็ดสิแม่เฮ็ดสิ <laughs>
บิดเลย คือบ่มีแต่เครื่องรถน่ะ
จับหูเลยพี่ต้องแอนแน่นเฮ็ดรถเด้
ใส่
อืม
พูน
อืม ใส่
ไปเป็น
อืม
คือกันกับแม่แต่ถือผ้า เพิ่นว่ามื้อนั้นว่าแต่ถือผ้าน้องเพิ่นยังไปดีเพิ่นว่า
อืม อืม ไปนำมาบ่สาวแตวนี่ไงตอนเช้ามานี่
ไปนำเอา
ไปนำอยู่ไส
โอ้ยอยู่ใต้
ป๊าดตะ
ไปผู้เดียวบ่ย่างไปผู้เดียวแล้วบ่นะ
แม่น
ฮ่าเนาะ
บ่ได้ย้านหยังเนาะ
เนาะ มันย่างไม่ง่อยไปนะเบิ่งเนาะ มาละ
พอแล้ว
ฮะ เจ้าบ่ย้านบ่โจรจับฮะ
พอแล้ว
เออ
รถไปใช้บ่ฮอดจักเทื่อ บ่ ของบ่บิดละ เสียงก็บ่ได้ค่อยแล้ว
เสียงเพิ่นกันเนาะ เออ อืม
พอแล้วพอแล้ว
เพิ่นเอ้ย เอ้ย
สามสิเด้งเจ้า
เออ
กำลังนั่นเนาะ
เล็กน้อยกำลังอันน่ะเออ
กำลังไปเป็น ปีปลาย2 ปี กำลังเริ่มนี่เนาะ
กำลังไปเป็นได้นี่กำลังเริ่มไล่หาแล้วเจ้า
นี่ ใครนี่แต่บ่มีหนองมีหยังแถวนี้เนาะ
เหนื่อย
แม่นคันว่ามีน้องอยู่อันตราย
ถ้ามีหนอง แม่
ต้องระวัง
มีหนองน้ำหนองหยังนี่โอ้ย
เมื่อยแล้ว
อันตรายเลยเนาะ สาวน้ำพุนก็บ่อยู่เนาะเจ้าสงสัยไปคอดมันบ่เนาะ ย่านไปคอดมันเนาะ
บ่จักเนาะสแตลไปนำลูกแต่เช้าพู้น
ต้องเบิ่ง อืม จะเห็น รถถีบเพิ่นนี่เนาะรถถีบเพิ่นเมื่อไปมื้อนี้เนาะ
อันนี้รถไผซะตัวนี้
จักรยานเพิ่น
บ่ รถไผตัวนี้
เอ
โอ้ย
อแต่โอ้โห
เสียงรถ
อืม
โอ้ใส่ขึ้นมาเสียงดังเนาะรถนี่
ฮะ ฮะ
โอ้
เพิ่นขี่รถเรากันเนาะ
เมื่อยได้แล้วก่ะ ก็ซื้อผู้สาว
ย่องงี้ดีดอกเนาะ
ขับรถกะขับรถก็เรียกจนว่าเมื่อย
อืม
เอ้าลูก
อืม
จนว่าเมื่อย
บ่เล่นเด้อไหวเด้อมาแมวไหวมา
กระสืบกระเซ้า
อืม
ฮ่า
มาไหวมา
บนบ่นอนตอนเว้นเนาะคือสิบ่นอนดอกเบิ่ง เฮิม
โอ้โอ้โอ้
จักเพิ่น
ฮดแล้วบ่พักมื้อนี้
ยังอยู่
ยังบ่ทันมาพัก อ๋อ
เด็กบ่ได้คันเพิ่นบ่นอน
เออ ต้องรอให้เพิ่นนอนก่อน
สินอนบ่แหละ
กลางเว้นเพิ่นนอนจักโมงกลางเว้น
กลางเว้นนี่บางเทื่อก็1 โมง
บ่ายโมงเนาะ
เทื่อก็ 12 โมงแล้วแต่บางมื้อ
อืม
คันบ่พื้นเฮาสิฮดแต่เช้าเพิ่นให้ตื่นก่อนเฮาอีก
ตื่นก่อน
โอ้ย สิฮดตอนแลงเฮ็ดได้เพิ่นบ่นอนเนาะ
เพิ่นตื่นแต่ 3 โมงเช้า
ยังตื่นไวเนาะ โอ้ฮะ อ่ะ
เอาไว้
เออ
เราต้องรอให้เพิ่นนอนตอนพุ่นแหละช่วงบ่ายพุ่นน่ะเนาะจั่งสิได้ฮดผักฮดหญ้าเนาะ ถ้าว่าไปฮดช่วงนี้ผัด
ยังเหนื่อยเนาะ
ป้าเพิ่นให้เพิ่นว่าสิไปกลางบ้านพู้นบัดนี้
โอ้ย
แต่ค่าเช่ามานี่ยังแล่นนำบ่แม่นง่าย
เสียงรถเพิ่นเนาะขับตีบอันนี้ แน่นแน่น
ก็อยากเป็นรถเบิด
อืม อ๋อ พูน เฮ้ยเนาะ
ลงลงมา
ลง
ลงมา ลงหนีป่ะ
เอ้าเมย์ไปปะเฮ้ย
ไปลงมา
เมย์ไปปะบ้าน
เอา
พุ่น ไปแล้วบัด โอ้ยน้ำไผ่ก็ไปเนาะอันนี้ มาไป ไปเมื่อไป
เดินเจ้าเราสิไปมา
เอ อ รถไฟมาน่ะ
เอา
รถเล่นไปลาดตั้นอันต้อนรถบ่
เร็วเร็ว เอ้ายังลูก เมื่อว่าเมื่อน้ำไผ่ดิ ว่าป่ะ
โอ้ เฮ้ยเนาะ
ไปดีเนาะ ซ้ำสินำเจ้านะ
ไปวันนั้นวันนี้เนาะ
ต้องรอถ้าเพิ่นนอน ถ้าเพิ่นบ่นอนเลย
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะ ทางบ่าวตาก็จะได้ก่อตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตา ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้บ่าวตาก็จะได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี